ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอ โปรแกรมนะครับ Obs กับ lonelysceen เพื่อใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ ทีนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับโปรแกรมสองตัวนี้ เอ่อเอาโปรแกรม lonelysceen ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ โปรแกรม lonelysceen นะครับเป็นโปรแกรมที่ จะ ใช้สำหรับแชร์หน้าจอ iPad นะครับขึ้นมายังตัวคอมพิวเตอร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก่อน step แรก คือเงื่อนไขง่ายๆเลยก็คือหนึ่งนะครับเราจะต้องเชื่อม Wi-Fi ตัวเดียวกันระหว่าง iPad กับ โน้ตบุ๊กนะครับ ผมเชื่อมเรียบร้อยละ ผมก็จะทำการสะท้อนหน้าจอนะครับจาก iPad นี้ใช้ตัวนี้นะครับ ก็นี่ก็จะขึ้นมาละนะครับในขณะที่ผมเลื่อนปุ๊บมันก็จะเลื่อนตาม อันนี้คือตัวโปรแกรม lonelysceen นะครับ การการใช้งานไม่ซับซ้อนนะครับเปิดมาแค่นี้เลยนะครับใช้ได้เลยส่วนตัว Obs นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมสำหรับ stream นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ คือตอนโหลดโปรแกรมมาแรกๆเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้มีฟังก์ชันคล้ายๆแบบนี้นะครับมันก็จะไม่มี scene นี้เราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมเองได้นะครับผมจะพูดถึง การใช้งานคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ผมจะขอปิดกล้องตรงนี้ก่อนนะนะครับ อ่ามาละนะครับก็คือเมื่อกี้มันใช้กล้องร่วมกันอยู่นะครับทีนี้พอผมปิดกล้องนู้นไปปุ๊บนะครับตัว Obs เนี่ยมันก็จะดึงกล้อง จากโน้ตบุ๊กนะครับมาให้เห็นอันนี้คือผมในขณะนี้ <laughs> มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับเป็นกล้องของโน้ตบุ๊ก ตรงส่วนนี้คืออะไรนะครับก็คือมันจะมีสอง scene เนาะ นี่นะครับก็คือ scene ซ้ายนะครับเอาไว้สำหรับเตรียมการสอนนะครับส่วน ด้านขวานะครับก็คือเป็นภาพที่จะฉาย ออกไปผ่าน Facebook Live ของเรานะครับซึ่งในตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับมันจะมีการเชื่อมกับตัว Facebook เนี่ยนะครับผ่าน Keystream นะครับอยู่ตรงไหนอ่ะตัวนี้ผมจะขอเข้าไปดูที่ในกลุ่ม Facebook นิดนึงนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ผมเพิ่งสร้างมานะครับเพื่อใช้ สำหรับนำเสนอนะครับเมื่อกี้ทดลองไปนิดนึงละ นี่ก็กดไปที่วิดีโอถ่ายทอดสดนะครับมาที่ตรงนี้ พอกดเสร็จปุ๊บนะครับเลือกเริ่มถ่ายทอดสดนะครับ อันนี้ก็จะ ช้านิดนึงนะครับเป็นเพราะอินเทอร์เน็ต อ่ะอันนี้ช้าเกินไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขอ skip ข้ามตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ่าโอเคมาละนะครับ ก็หน้าแรกนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้ก่อนนะครับ ก็จะมีใช้กล้องนะครับ ดูจากด้านซ้ายนะนะครับ ใช้ key stream อ่านี่แหละคือที่เราอยากได้ ผมจะกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่า ยู อาร์ แอล ของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ key stream นะครับ เราต้องใช้ตัวนี้นะครับเนี่ย กดคัดลอกนะครับ กดคัดลอกเลย แล้วก็กดถัดไป อ่า มาขึ้นหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้คืออะไร อ่ะ ก็ เหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าหัวข้อนะครับ หัวข้อของคลิปนะครับ ที่ผมต้องการสอน อย่างเช่นสมมุติตอนนี้ผมจะสอนเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ผมก็จะเขียน เลขยกกำลังอย่างนี้นะครับ บอกรายละเอียดสักนิดนึง สอนอะไรดีสมบัติแล้วกัน สมบัติของเลขยกกำลัง มานี้นะครับ พอได้หัวข้อได้อะไรครบปุ๊บก็กดถัดไปนะครับอ่าทีนี้ให้สังเกตตรงนี้ดูนะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าถ่ายทอดสดอยู่นะครับ แต่มันไม่สามารถกดได้ เหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับ เรากำลังใช้ stream ตัวนี้นะครับ คือ Obs เนี่ย เป็นเครื่องส่งนะครับ คือถ้ากด อ่าลืมพูดไปนะครับ นิดนึงเนาะ ก็ ในตัวโปรแกรม Obs เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้งานของมันเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องไป setting ก่อน นี่นะครับ มาตรงนี้นิดนึง อ่าเราไปที่คำว่า stream นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ มันจะมีหลายอันเลยนะครับ มี Twitch YouTube Facebook นะครับ ก็กด Facebook ไป อ่า แล้วก็เอา key stream ที่เราไปคัดลอกจากหน้า Facebook เมื่อกี้นะครับ มาวางไว้ช่องนี้ ผมก็กดวาง อ่า แล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ แล้วก็ Facebook เนี่ยก็พร้อมที่จะไลฟ์นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ step แรกเลยคือหนึ่งนะครับ จอตรงเนี้ย ผมจะเอาไว้สำหรับพูดคุยกับเด็กก่อน อ่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมจะเริ่มสอนนะครับ ผมก็จะมากดที่ transition นะครับ ตรงนี้มันก็จะสลับจอมาเห็นไหม ผมก็จะเริ่มสอนโดยปกตินะครับ ก็จะสอนไปนะครับในเรื่องของเลขยกกำลัง ใครที่จะทำสไลด์หรือทำไฟล์อะไรมาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสมบัติ สมมุติผมจะเริ่มละนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง สมมติผมจะเริ่มการสอนละนะครับ ผมก็จะไปกด start ตรงนี้นะครับ สังเกตด้าน มุมขวานะครับเล็กๆนะครับ กด start stream นะครับ กดปุ๊บ แล้วก็มาที่ยัง หน้า Facebook นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าถ่ายทอดสด เราก็กดไปเลย มันก็จะเริ่มละนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ คือถ้าเกิดเรา ไลฟ์สดในกลุ่มเนี่ยนะครับ เด็กอยู่ในกลุ่มเขาก็จะเห็นว่า เออครูเริ่มแล้วนะนะครับ เขาก็จะกดเข้ามาดู คือตรงส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาใช้ Facebook กันเป็น เอ่อ เป็นเรื่องง่ายไปในชีวิตประจำวันของเขาไปแล้วนะครับ เขาก็จะมาพูดคุยตรงนี้นะครับกับครู ก็ สมมุตินะครับ เราก็จะเริ่มการสอนอ่ะ ผมก็จะทำการพับหน้าจอตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะดูการสอนของตัวเองไปด้วยแล้วก็ดูคอมเมนต์ไปด้วยนี่นะครับเผื่อมีอะไรที่แบบเด็กอยากสอบถามอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เรียลไทม์นะครับมันอาจจะช้าหรือว่าหน่วงไปประมาณสักสิบวิ ก็คือสมมุติผมถามไปละนะครับเด็กก็จะแบบเพิ่งเห็นอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็ตอบมาอาจจะแบบประมาณสิบวินาที นะครับแต่มันก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียอะไรมากนะครับถือว่าใช้งานได้นะครับ ข้อดีนะครับของการใช้โปรแกรม Obs นะครับไลฟ์สดผ่าน Facebook เนี่ยมันดียังไง ก็ถ้าเกิดมองในภาพรวมนะครับก็คือถ้าเกิดเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom อย่างนี้เนาะนะครับมันก็จะมี ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับอย่างถ้า Zoom เนี่ยก็คือเราสามารถสนทนาแบบเรียลไทม์เลยครูถามปุ๊บเด็กตอบปั๊บอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ไลฟ์สดนะครับคือถามปุ๊บอาจจะหน่วงไปสักแป๊บหนึ่งนะครับห้าวิอ่าแล้วเด็กตอบกลับมาปุ๊บรวมแล้วสิบวิกว่าครูจะเห็นนะครับมันก็จะช้า นะครับแต่ ข้อดีของมันนะครับก็คือขณะที่เราไลฟ์สดไปเนี่ยนะครับเด็กเข้ามาดู อาจจะมาแค่ครึ่งห้องหรืออาจจะมาน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำใช่ไหมครับหลายคนอาจจะเจอปัญหา แต่พอจบคลิปเนี่ยนะครับไอ้วิดีโอคลิปที่เราไลฟ์สดไปเนี่ยนะครับมันจะไปบันทึกไว้ในกลุ่ม Facebook ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเด็กจะสามารถเข้ามาดูย้อนหลังกี่รอบก็ได้อ่า มันก็เลยเป็นข้อดีที่ผมคิดว่าเออมันมันคุ้มนะนะครับสำหรับการไลฟ์สด เพราะว่าบางทีเด็กไม่ว่างนะครับอาจจะไปช่วยงานพ่อแม่อ่าสำหรับเด็กที่อยู่รอบนอกเนาะนะครับอาจจะไปทำนาอย่างเงี้ยเอออินเทอร์เน็ตไม่ดีเออเขาก็จะพูดนู่นพูดนี่ไปแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาดูนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคสำหรับผม อ่าสมมติอันนี้ก็จะสอนไปนะครับขึ้นหัวข้ออะไรเรียบร้อยนะครับพาทำแบบฝึกหัดทีนี้จะจบไลฟ์นะครับต้องทำยังไง อ่าเราก็จะมาที่ตัวโปรแกรมโปรแกรมเดิมนะครับ Obs อันนี้ก็จะมีหน้าตาฝั่งซ้ายนะครับเป็นเหมือนฉากเบื้องหลังอันนี้ก็จะเป็นเบื้องหน้านะครับฝั่งขวาเนี่ย ทีนี้ เราจะจบคลิปละนะครับเราจะจบไลฟ์สดของเราละนะครับเราก็กลับมาดูที่ตรงนี้ครับคือถ้าเกิดใครที่จำได้มันจะมีคำว่า start streaming อยู่ใช่ไหมนะครับแต่บังเอิญว่าตอนนี้เรากด start ไปแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยน stop แทน สมมุติผมจะจบปุ๊บผมก็กด stop stream นี่ นะครับเป็นการจบคลิปนะครับ แล้วพอมาดูในตัว Facebook อ่ะนี่ขยายจอนิดนึงนะครับมันก็จะหยุดให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร อ่า ประมาณนี้ ก็ให้คุณภาพเข้าไปนะครับ ห้าดาว <laughs> นี่นะครับเราสามารถตัดแต่งวิดีโอคลิปได้นะครับแต่คลิปอย่าไปลบนะครับก็กดออกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปบันทึกอยู่ในกลุ่มเองเด็กก็จะมาดูย้อนหลังได้นะครับ ก็บางคนก็โอ้โห เรียนไป สองสามวันละนะครับเพิ่งกลับมาดูก็มีนะครับเขาก็จะตอบคลิปตามที่ผมสอนไป ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ โอเคครับสำหรับ การนำเสนอ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับหลักๆก็คือเป็นตัวโปรแกรม Obs นะครับ แล้วก็มี lonelysceen นะครับที่ใช้เสริมก็คือจะต้องใช้ iPad นะครับ จริงๆแล้วใช้ โน้ตบุ๊กอย่างเดียวก็ได้ ก็จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โดยใช้การสร้างซีนนะครับ แล้วก็ มาเลือกฟังก์ชันตรงพวกนี้นะครับมีมีหลายรูปแบบนะครับ อาจจะเอามาจากเบราว์เซอร์ก็มีนะครับ หรือจะแชร์หน้าจอโน้ตบุ๊กของตัวเองนะครับ หรืออาจจะเป็น จาก PowerPoint ก็ทำได้นะครับ ในโปรแกรมนี้